วันนั้นน่ะที่ตั้งคำถามถามอ่ะเขาบอกว่าเพราะเขาอยากจะไปทำงานแล้วก็มีเงินส่งเสียลูกเรียนหนังสือโอ้สุดยอดใช่แต่ถามเด็ก4 ขวบไม่ได้ต้องการเงินเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินมีคุณค่ามูลค่าเท่ากับอะไร
อืม เท่ากับอะไร
อันเนี้ยถ้าเป็นแม่หรือพ่อที่กำลังจะต้อง
อืม
อือฮึ
จากลูกไปทำงานเพื่อลูกเล็กอะมันมีวิธีไหนบ้างอะคะที่จะช่วยเขา
PatxAomพร้อมเคลียร์
มันมีทั้งลูกที่จะออกจากบ้าน หรือคนที่จะเป็น first jobber ที่กำลังสมัครงานในช่วงเวลาเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ย
อืม
เงื่อนไขเศรษฐกิจหลาย ๆ อย่าง บางทีมันทำให้เราต้อง
ขยับขยายแล้วมองเราต้อง
ปรับตัวยอมแลกอะไรบางอย่าง
นู้นอย่างนี้
ไปแทนที่จะอยู่ที่เดิม
ช่วง weekend ที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปเป็นกรรมการตัดสินแล้วมีอยู่เคสคนหนึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเขาได้งานเนี้ยเขามีลูกอายุ4 ขวบกับ16แล้วก็ถามว่าคุณจะทำยังไงให้ลูกรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทอดทิ้งเขา
เคสเนี้ยคือจะต้องเดินทางไปทำงานไม่ได้อยู่ที่บ้านเดียวกับลูก
อืม
ใช่
ถ้าได้งานนี้จะต้องมีการ
ต้อง ย้าย
แล้วไปไกลด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีการเดินทางที่เป็น
แล้วไปไกลด้วย
long distance เกิดขึ้นแน่ๆ
มันจะมีพ่อแม่หลายคนที่จะต้องทิ้งลูกให้อยู่กับปู่ย่าตายายหรือญาติคนอื่นเพราะว่าตัวเองต้องออกมาถามว่าผิดไหมไม่ผิดเข้าใจว่าเราทำทุกอย่างเพื่ออนาคตกับลูกแต่อันนึงที่อยากจะบอกก็คือมันจะมีแกลบช่องว่างใน relationship
อืมอืม ช่องว่างเกิดขึ้น
เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปฏิเสธว่ามันจะได้สิมันยากมากเพราะฉะนั้นมันจะมีแกลบอย่างนี้อยู่แล้วจุดมุ่งหมายที่เราจะทำได้ก็คือว่าทำยังไงให้แกลบอันเนี้ยอยู่น้อยที่สุดช่องว่างตรงเนี้ยเกิดขึ้นได้น้อยที่สุดเพราะว่าทุกอย่างอะเราต้องการที่จะ
อืม
stay connect และ keep bonding relationship ระหว่างแม่กับลูกพ่อกับลูก
อืม
เวลาที่เราไกลกันวันนั้นน่ะที่ตั้งคำถามถามอ่ะเขาบอกว่าเพราะเขาอยากจะไปทำงานแล้วก็มีเงินส่งเสียลูกเรียนหนังสือโอ้สุดยอดใช่แต่ถามเด็ก4 ขวบไม่ได้ต้องการเงินเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินมีคุณค่ามูลค่าเท่ากับอะไรแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการแม่ต้องการคนอุ้มต้องการคนที่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเขาเลือกที่จะไปเราต้องหาช่องทางที่ทำยังไงให้แกปอันเนี้ยเล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม เท่ากับอะไร คือแม่
มันมีวิธีไหนบ้างอะคะที่จะช่วยเขา
คืออย่างที่หนึ่งเนี่ยด้วยเทคโนโลยีทุกวันเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเพราะฉะนั้นการสื่อสารการติดต่อการที่ทำให้ลูกรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะวันที่ยูมีวันแย่ๆฉันอยู่ตรงนี้โทรมาได้เสมอส่วนใหญ่บางครั้งมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอะที่คนที่เป็นพ่อแม่ที่ไปทำงานอะเราซื้อของส่งไปให้ลูก
อืม อ่า
เพื่อเป็นการชดเชยในวันเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับเขา
อ่า หรือแบบส่งเงินส่งของไปแทนอืม
ส่งเงินส่งของถามว่าลูกดีใจไหมลูกก็ดีใจแต่ว่ามันกำลัง translate กำลังแปลความรักเท่ากับสิ่งของ
โอ้ ซึ่งมันจะติดไปเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกต้องการใช่สิ่งของลูกก็ดีใจแต่ควรจะเป็นเกิดจากความรักและ reward แต่ไม่ใช่เกิดจาก guilt ของเรา
คือไม่ควรจะให้ถ้าจะให้ควรจะให้เป็นความรักหรือว่าให้เป็นรางวัลที่เขาทำอะไรสักอย่างสำเร็จไม่ใช่
มันมีเหตุและผล ให้เพราะเรารู้สึกผิด
ให้เพราะเรารู้สึกผิดก็เลยต้องให้ของ
ใช่เขาจะเรียนรู้และแปลคำว่าความรัก เท่ากับสิ่งของ
และในความรักพ่อแม่แสดงออกได้โดยการยังไงบ้างคะในความห่างที่มีเทคโนโลยีช่วย
อือฮึ FaceTime คุยกับลูกได้ เรารู้ว่าลูกทำอะไร เรียนยังไง เพื่อนคือใคร คือเราสามารถสื่อสารทำยังไงได้ให้ลูกรู้ว่าเรา always available
ทำให้เขา
รู้ว่าเราจะ
รู้ว่าเราว่างพร้อมสำหรับ
พร้อม
อ่า
เขาอยู่ตลอด
ใช่ คือบางคนนะ เราอยู่ใกล้กันขนาดเนี้ย แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ available กับเราเลย
ไม่เคยว่างให้เราเลย
เขาแค่มีร่างกายอยู่ตรงนี้
อืม
อื
โอ้อันนี้เจ็บอะ
ม
เพราะฉะนั้นบางคนร่างกายไม่ต้องอยู่ตรงเนี้ย
เจ็บ
แต่เรามีความ connect และ bonding และรู้ทุกครั้งต่อให้แม่ busy อยู่ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้
อืม
แต่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาได้ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะโทรมา
เดี๋ยวแม่จะโทรกลับ
แล้วมันเป็น conversation ที่เขาได้ยินสิ่งที่เราพูด เขาได้ยินความเจ็บปวดของเรา ร่างกายไม่อยู่ตรงนี้ แต่เขารู้ว่า emotional psychological แม่อยู่เพราะแม่ได้ยินในความเจ็บปวด
อืม
ในวันดีๆของเขา ในวันแย่ๆของเขา
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาต้องการแม่
เออ
อ่ะ
แม่จะอยู่ตรงนั้นเสมอให้
ใช่หรืออย่างความอยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ ก็จะมีเด็กเยอะมากที่ออกจากบ้านมาอายุ 18 ไปเข้า college เด็กที่นู่นอ่ะเขาจะเรียนมหาลัยที่รัฐไหนก็ได้ ถ้าเขาอยากจะย้ายเมืองย้ายรัฐ ทีนี้เราก็จะต้องไปอยู่ในมหาลัยแล้วสิ่งที่เราจะเห็นบ่อยมากก็คือพ่อแม่ที่อยู่ต่างรัฐกับเราเนี่ยแหละ
อืม
จะส่ง care package มาให้ ก็คือเปิดมามีขนมที่เราชอบ พ่อแม่จะรู้
อืม
นี่เราพูดถึงขนมแบบว่า expensive ใดๆขนมถุง
เออ ขนมแบบ แม่รู้ชอบขนมปี๊บก็ส่งขนมปี๊บมา
ใช่ อะไรก็ได้ พอมันเปิดมา มันไม่ใช่แค่อิ่มที่ท้องนะ มันอิ่มที่ใจ
แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในเชิงคุณภาพไม่ใช่ในเรื่องของปริมาณหรือว่าหรือความแพง
ปริมาณแล้วไม่ใช่เรื่องของราคา
PatxAomพร้อมเคลียร์